ไป
ถือไปก็เกะกะเปล่าๆนะ มันจะแย่เอานะเนี่ย ฝังไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตกปลาเสร็จเดี๋ยวค่อยกลับมาเอา
เมื่อนาคออกหาอาหารผ่านมายังบริเวณนั้นและด้วยสัญชาตญาณของสัตว์มีประสาทสัมผัสรับกลิ่นที่ว่องไวจึงได้กลิ่นคาวปลาที่ฝังอยู่ใต้ดินลอยคละคลุ้งไปทั่วบริเวณจึงลงมือขุดพื้นดินคุ้ยเอาปลาทั้งเจ็ดตัวที่ถูกฝังขึ้นมา
ฮะฮะ ฮะ กลิ่นแรงฮะ ต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆเลย
เมื่อขุดไปได้สักพักนาคก็พบปลาซ่อนอยู่ใต้ดินจริงๆแต่เพื่อความแน่ใจว่าปลานี้ไม่มีเจ้าของนาคจึงส่งเสียงร้องเป็นสัญญาณสามครั้งเพื่อให้เจ้าของปลาได้ยิน
โอ้โห เฮ้ยเจอแล้วโห มีตั้งเจ็ดตัวเนี่ยแต่เอ๊ ปลาใครล่ะเนี่ยเราลองร้องเรียกดูดีกว่าถ้าไม่มีใครแสดงตนก็ถือว่าปลาเนี่ยไม่มีเจ้าของก็แล้วกันเขาจะได้ไม่หาว่าเราเป็นขโมย
เมื่อส่งเสียงร้องเรียกถึงสามครั้งแล้วก็ยังไม่มีผู้ใดแสดงตนว่าเป็นเจ้าของปลานาคจึงตัดสินใจฆ่าปลาทั้งเจ็ดตัวไปเก็บไว้ที่รังของตน
อืมปลาเนี่ยคงจะไม่มีเจ้าของแน่แท้แล้วล่ะงั้นพวกเราอ่ะก็คาบกลับไปไว้ที่รังก่อนดีกว่าระหว่างเนี้ยเราจะได้ถือศีลไปด้วยเลย
ส่วนทางฝ่ายสุนัขจิ้งจอกเองก็ออกตระเวนหาเหยื่อเช่นกันจนกระทั่งไปพบกับกระท่อมของคนเฝ้านาคนหนึ่งเข้าสุนัขจิ้งจอกจึงเดินเข้าไปสำรวจหมายจะหาอาหารแล้วก็พบเนื้อย่างสองไม้เหี้ยหนึ่งตัวและหม้อนมส้มหนึ่งหม้อ
เอ อาหารเหล่านี้มันมีเจ้าของหรือเปล่าเนาะสุ่มสี่สุ่มห้าหยิบไปท่าจะไม่ดีแน่เลย ลองร้องเรียกหาเจ้าของหน่อยก็แล้วกัน
เพื่อความแน่ใจว่าอาหารเหล่านี้ไม่มีเจ้าของสุนัขจิ้งจอกจึงส่งเสียงร้องขึ้นมาสามครั้งเผื่อว่าเจ้าของจะได้ยินจะได้รีบมาแสดงตน เมื่อเห็นว่าไม่มีเจ้าของมาแสดงตัวสุนัขจิ้งจอกจึงคาบอาหารที่พบในกระท่อมกลับไปไว้ยังพุ่มไม้รังของตนและเก็บไว้กินเมื่อถึงเวลา จากนั้นก็นอนถือศีล ส่วนทางฝ่ายลิงก็มุ่งหน้าเข้าไปในป่าเพื่อเก็บมะม่วงมาไว้ยังพุ่มไม้รังของตนเก็บไว้กินเมื่อถึงเวลาแล้วก็นอนจำศีลเช่นกัน
อืม เก็บมะม่วงไว้สักขนาดนี้คงพอและกลับรังไปจำศีลได้แล้วเรา
ทางด้านพระยากระต่ายกลับไม่ได้ออกไปหาอาหารมาตุนไว้เหมือนเช่นสัตว์อื่นๆได้แต่นอนจำศีลอยู่ในรังของมัน
อืมเราเองจะไปเก็บหญ้าแพรกมาตุนไว้ให้ทานก็คงจะไม่มีใครอยากได้หญ้าแพรกไปกินหรอก จะเป็นงาหรือว่าข้าวสารเราเองก็ไม่มี ถ้ามียาจกมาขอทานจากเราเราจะให้เนื้อของเรานี่แหละแก่ยาจกไป
ด้วยอานุภาพของศีลที่พระยากระต่ายได้ทำไว้นี่เองได้ทำให้บัลลังก์ของท้าวสักกะนั้นเร่าร้อนด้วยเหตุนี้ท้าวสักกะจึงได้ลงมาเพื่อพิสูจน์ศีลของสัตว์ทั้งสี่
เราต้องทดลองจิตใจของพระยากระต่ายกับพวกพ้องดูดีกว่าว่าจะมั่นคงในศีลสักแค่ไหน
ทันทีที่ลงมาถึงโลกมนุษย์ท้าวสักกะในร่างของพราหมณ์ก็มุ่งหน้าไปยังที่อยู่ของนาคก่อน เมื่อเห็นพราหมณ์ยืนอยู่ที่หน้ารังของตนนาคจึงถามกลับไปว่า
ท่านพราหมณ์ท่านมาเพื่อต้องการสิ่งใดหรือ
อ๋อไม่มีอะไรมากหรอกท่านนาค เราเพียงต้องการอาหารบางส่วนเท่านั้นแล้วแต่ท่านจะกรุณาเถิด
ได้สิท่านพราหมณ์ตอนนี้ข้ามีปลาตะเพียนอยู่เจ็ดตัวข้ามีอยู่เท่านี้แหละเชิญท่านรับประทานแล้วเจริญสมณธรรมอยู่ในป่าเถิดไม่ต้องเกรงใจ
หลังจากรับปลาจากนาคแล้วท้าวสักกะในร่างของพราหมณ์ก็ตรงไปยังรังของสุนัขจิ้งจอกต่อทันที เมื่อสุนัขจิ้งจอกเห็นพราหมณ์ยืนอยู่จึงถามออกไปว่า
มีสิ่งใดให้เราช่วยหรือท่านพราหมณ์บอกมาเถิดเรายินดี
เราเพียงต้องการอาหารเท่านั้นท่านสุนัขจิ้งจอกจะมากน้อยก็แล้วแต่ท่านจะกรุณาเถิด
ไม่มีปัญหานี่เลยท่านพราหมณ์ข้ามีเนื้อย่างสองไม้เหี้ยหนึ่งตัวแล้วก็นมส้มหนึ่งหม้อข้าไปเอามาจากกระท่อมของคนรักษานาเมื่อคืนโน่นเท่านี้คงพอให้ท่านอิ่มอยู่หรอกนะเอาไปเถอะข้ายกให้ท่านหมดเลยแล้วเชิญท่านเจริญสมณธรรมอยู่ในป่าตามสมควรเถิด
ขอบคุณท่านมากท่านสุนัขจิ้งจอกผู้ใจบุญ
หลังจากได้รับอาหารจากสุนัขจิ้งจอกแล้วพราหมณ์ก็มุ่งหน้าไปยังรังของลิงต่อทันที
เอท่านพราหมณ์มายืนอยู่ตรงหน้ารังเราด้วยเหตุอันใดลือมีอะไรให้เราช่วยเหลือหรือบอกมาเถิด
มิมีสิ่งใดหรอกท่านลิงข้าเพียงต้องการมาขอแบ่งปันอาหารเท่านั้นแล้วแต่ท่านจะกรุณาเถิด
เจี๊ยก <laughs> ได้สิท่านพราหมณ์ข้ามีมะม่วงสุกอยู่แล้วก็มีน้ำเย็นๆเชิญท่านทานตามสะดวกแล้วจะพักผ่อนใต้ร่มไม้อันร่มรื่นแถวแถวรังเราก็ได้นะจากนั้นแล้วค่อยเข้าป่าไปเจริญสมณธรรมเถิดท่านพราหมณ์
ขอบคุณมากนะท่านลิง
จากนั้นพราหมณ์จึงได้มุ่งตรงไปยังรังของพระยากระต่ายโดยหมายที่จะไปทดสอบศีลของกระต่ายเช่นกัน
สัตว์ทั้งสามนี้ดำรงอยู่ในศีลดีมากต่อไปก็ตาพระยากระต่ายบ้างแล้วนะลองดูหน่อยสิว่าจะเหมือนสัตว์ทั้งสามหรือเปล่า
เพียงครู่เดียวพราหมณ์ก็มาถึงหน้ารังของพระยากระต่าย
พราหมณ์ท่านนั้นมีสิ่งใดให้เราช่วยเหลือหรือเปล่า
ข้าเพียงแต่ต้องการมาขอบริจาคอาหารจากท่านเท่านั้น จะมากจะน้อยก็แล้วแต่ท่านจะเห็นกรุณาเถิดนะท่านพระยากระต่าย
อาหารหรือท่านพราหมณ์อืมอันตัวเราน่ะไม่ได้เก็บอาหารไว้ให้หรอกข้าวหรือว่างาเราก็ไม่มีเอาอย่างนี้ไหมล่ะท่านพราหมณ์ท่านย่างเรากินก็ได้แต่ท่านน่ะเป็นผู้มีศีลจักไม่ทำปาณาติบาตนี่นา อืมถ้าอย่างนั้นน่ะท่านก็จงไปรวบรวมฟืนมาก่อไฟเสร็จแล้วอ่ะเราจะกระโดดเข้ากองไฟย่างตัวเองให้ท่านทานเนื้อของเราก็แล้วกันนะท่านพราหมณ์เมื่อเนื้อของเราสุกแล้วอ่ะก็เชิญท่านทานแล้วค่อยกระทำสมณธรรมก็แล้วกันนะ
เมื่อท้าวสักกะได้ฟังดังนั้นก็เนรมิตกองไฟขึ้นมาแล้วบอกให้พระยากระต่ายเข้าไปในกองไฟที่โหมลุกโชติช่วงนั้น
ข้าเตรียมไฟไว้พร้อมแล้วท่านกระต่ายท่านจะทำเยี่ยงไรต่อไปหรือ
เราก็จะกระทำตามสัจจะที่ให้ไว้แก่ท่านเราจะโดดเข้ากองไฟย่างตัวเองให้สุกเพื่อให้ท่านทานเนื้อของเราไงล่ะ
เมื่อพร้อมแล้วกระต่ายก็สะบัดขนตัวเองสามทีเพื่อไล่ให้แมลงต่างๆที่เกาะขนตัวเองอยู่หลุดไปให้หมดจะได้ไม่ต้องถูกไฟเผาตายตามไปด้วย ก่อนที่จะตัดสินใจพุ่งเข้ากองไฟอย่างไม่เกรงกลัวมิหนำซ้ำยังแสดงท่าทีรื่นเริงราวกับโลดแล่นอยู่บนวิมานก็มิปาน
<laughs> เราอะได้ทำตามอย่างที่บอกแล้วเดี๋ยวพอเราสุกแล้วอะก็ทานเนื้อเราได้ไม่ต้องเกรงใจนะท่านพราหมณ์
แต่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนักทันทีที่พระยากระต่ายกระโจนเข้าสู่กองไฟกลับพบว่ากองไฟนั้นไม่ได้มีความร้อนเลยแม้แต่นิดเดียว
เอ๊ะนี่มันอะไรกันเนี่ยทำไมไฟที่ท่านพราหมณ์ก่อขึ้นมาถึงได้ไม่มีความร้อนเลยล่ะแล้วอย่างเงี้ยเนื้อของเราจะสุกได้อย่างไรท่านพราหมณ์นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
<laughs> ท่านพระยากระต่ายเอ๋ยเราไม่ใช่พราหมณ์ดอกแท้จริงเราคือท้าวสักกะเราเนรมิตกายเป็นพราหมณ์เพื่อจะมาทดสอบศีลของท่านเท่านั้นเอง
ท่านท้าวสักกะนี่ท่านเพียงต้องการทดสอบข้าเท่านั้นหรอกหรือเป็นอย่างนี้แล้วไซผู้อื่นจะรู้ได้อย่างไรกันเล่าถึงปรารถนาของข้าที่ต้องการสละชีวิตให้ทานแก่ท่านน่ะ
มิจำเป็นที่ผู้อื่นจะต้องล่วงรู้หรอกท่านพระยากระต่าย คุณความดีในการเสียสละชีวิตเพื่อให้ทานของท่านในครั้งนี้จะคงอยู่ปรากฏตลอดไป
ทันทีที่กล่าวจบท้าวสักกะในร่างของพราหมณ์ก็ทำการเขียนรูปพระยากระต่ายไว้บนดวงจันทร์เพื่อให้เป็น